ก็ทำไมต้องเป็นคนนี้นะคะ บีรู้สึกว่าแม็กกี้เนี่ยเขาเป็นคนที่ จิตใจดีแล้วก็เอาใจใส่ความรู้สึกเรามากๆ ทุกครั้งที่อยู่ด้วยกันบีจะรู้สึกว่าบีมีความสุขมากแล้วก็บีได้เป็นตัวของตัวเอง เจอปัญหาหรือว่ามีปัญหาอะไรที่ผ่านเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ แม็กกี้เขาอาจจะไม่ได้แก้ให้เราทุกอย่างได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเขาเป็นคนที่ทำให้เรารู้ว่าทุกครั้งที่เราเจอปัญหา เขาจะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน แล้วเราก็รู้สึกว่าปัญหานั้นมันผ่านไปได้อย่างง่ายเมื่อมีเขาอยู่ข้างๆนะคะ
ผมก็จะบอกบีเสมอว่า เราเราไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะได้อยู่ด้วยกันนานแค่ไหน อยากให้ใช้ชีวิตทุกๆวันให้ให้มีความสุข อย่าแบบ เอออย่าแบบว่าเอาช่วงเวลาที่เราอยู่ด้วยกันต้องมาทุกข์มางอนกันมาโกรธกันใช้เวลาด้วยกันใช้ชีวิตคู่ด้วยกันให้มีความสุขดีกว่าอย่าเอาอย่าเอาเวลาไปไปจมกับความทุกข์หรือโกรธกันงอนกันอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราเราไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไง
ก็แม็กกี้เขาเปรียบเสมือนเป็นเหมือนบ้านที่อบอุ่นที่เรารู้สึกว่าเราอยู่กับเขาแล้วเราสบายใจเรารู้สึกปลอดภัยทุกครั้งที่อยู่กับเขา หลังๆมานี่เราแทบจะแบบไม่ต้องบอกเขาแล้วว่าเรารู้สึกยังไงหรือว่าคิดอะไรอยู่อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะรู้ด้วยตัวของเขาเองจนบางครั้งเรารู้สึกว่าเขาอะเข้าใจเรามากกว่าที่เราเข้าใจตัวเองด้วยซ้ำไป เราก็เลยรู้สึกว่าต้องเป็นแม็กกี้เท่านั้น
ก็ขอบคุณบีที่ที่เข้ามา เป็นพลังงานบวกให้กับ ผมมาเติมความสุขมาสร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะให้รู้สึกว่าผมผมรู้สึกว่าผมมีความสุขมากที่อยู่กับเขาแล้วก็ ขอบคุณที่ให้โอกาสผมได้เข้ามาในชีวิตแล้วก็ได้สร้างครอบครัว ในอนาคตไปด้วยกัน
ช่วยอยู่ให้ฉันรักนานๆได้ไหม ช่วยอยู่กันอย่างนี้นานๆได้ไหม แค่อยากจะเก็บทุกทุกเวลาและทุกวินาทีที่ฉันมีเธอคนนี้ข้างๆกันช่วยอยู่ให้ฉันรักนานๆได้ไหม ช่วยอยู่กันอย่างนี้นานๆเพราะเธอนั้นคือความสุขของฉัน สัญญาจะดูแลจนวันสุดท้ายและจะรักเธอจนรักใครไม่ได้
มา วางมือลงวันนี้ มันเมื่อไหร่จะเสร็จ
เพราะเธอคือบ้านที่แสนอบอุ่นและนี่คือเรื่องราวของความรักที่เจ้าบ่าวและก็เจ้าสาวมีให้กันและกันค่ะ และทุกๆท่านคะในตอนนี้เจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวของเราค่ะก็พร้อมแล้วค่ะที่จะปรากฏตัวบนเวทีแห่งนี้ และในโอกาสนี้ขอสายตาทุกคู่ได้จับจ้องไปที่บริเวณทางเดินในโอกาสนี้ขอเชิญทุกท่านพบกับเจ้าบ่าวและก็เจ้าสาวได้แล้วค่ะ สองมือของพ่อแม่นี้ ที่คอยปลุกคอยปั้น เฝ้าฟูมฟักลูกสาวที่เป็นดั่งแก้วตาดวงใจ จนเติบโตเป็นบุคคลที่สมบูรณ์แบบ ในวันที่ลูกยังคงเป็นเด็กตัวเล็กๆมือทั้งสองข้างของพ่อแม่ ที่คอยประคองมือน้อยๆของลูกไว้อย่างทนุถนอม เช่นเดียวกันกับในวันนี้ที่ลูกเป็นฝั่งเป็นฝา พ่อแม่ ก็จะทำหน้าที่สำคัญ ในการส่งต่อการดูแลแก้วตาดวงใจ ให้กับบุคคล ที่ลูก เลือกเป็นคู่ครองชีวิต และในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญเจ้าบ่าวค่ะ
ครับก็ ผมขออนุญาตพ่อรองและก็แม่ลาน รับลูกสาวไปช่วยดูแลนะครับ ก็ วันแรกผมรักบียังไง ก็จะรักบีเหมือนเดิม เหมือนกับที่ผ่านมา ห้า ปี ที่ผ่านมาที่ดูแลบียังไงก็จะดูแลบีอย่างนั้นตลอดไปครับ
เมื่อลูก พ่อพิสูจน์แล้ว ลูกเป็นคนดี พ่อยกลูกสาวให้
และนี่คือเจ้าบ่าวและก็เจ้าสาวของเราในค่ำคืนวันนี้ค่ะ ซึ่งก็เชื่อว่าในตอนนี้นะคะทั้งเจ้าบ่าวและก็เจ้าสาวของเราค่ะก็น่าจะพร้อมแล้วนะคะที่จะได้ร่วมเดินทางไปกับช่วงเวลาสุดพิเศษในค่ำคืนวันนี้ท่ามกลางสักขีพยานที่เดินทางมาร่วมงานกันในวันนี้แต่ดิฉันเชื่อเหลือเกินค่ะว่าทุกท่าน มาด้วยหัวใจเดียวกันคือหัวใจที่อยากจะร่วมอวยพรให้กับเจ้าบ่าวและก็เจ้าสาวค่ะแต่ก่อนอื่นค่ะเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเจ้าบ่าวและก็เจ้าสาวกันสักเล็กน้อยโดยขอเริ่มต้นจากเจ้าบ่าวสุดหล่อของเรานะคะนั่นก็คือคุณวรากรอิ่มรักษาหรือที่ทุกท่านรู้จักกันในนามของคุณแม็กซ์นั่นเองค่ะ ซึ่งคุณแม็กซ์นะคะเป็นบุตรคนที่สองของท่านผู้อำนวยการชายชาญและ คุณแม่วนิดาอิ่มรักษาค่ะ จบการศึกษาระดับมัธยมตอนปลายจากโรงเรียนอุดรพิทยานุกูล จบการศึกษาในระดับปริญญาตรี คณะวิศวกรรมโยธามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ และระดับปริญญาโท จากคณะวิศวกรรมโยธาสาขาวิศวกรรมโครงสร้างจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งในปัจจุบันค่ะดำรงตำแหน่ง กรรมการผู้บริหารบริษัท Engineering Expert International จำกัดนั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับเจ้าสาวคนสวยของเรานะคะ นั่นก็คือแพทย์หญิงณัฐธิดากิมชัยวงศ์หรือที่ทุกท่านรู้จักกันในนามของหมอบีค่ะ เป็นบุตรคนแรกจากมีน้องชายทั้งสามคนนะคะของคุณพ่อจำลองกิมชัยวงศ์และคุณแม่นวพรแก่งมงคล จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนอุดรพิทยานุกูล ระดับปริญญาตรี คณะแพทยศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยขอนแก่น จบการศึกษาหลักสูตรเฉพาะทางแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว เคยทำงานที่โรงพยาบาลอำเภอหนองหาน โรงพยาบาลอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี ซึ่งปัจจุบันค่ะกำลังศึกษาต่อเฉพาะทางชั้นปีที่สามด้านรังสีวินิจฉัย คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล และทุกท่านคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งรูปร่างหน้าตาหน้าที่การงานการศึกษา ทั้งสองท่านถือได้ว่าเหมาะสมกันมากๆเลยค่ะ แต่กว่าที่จะมีเจ้าบ่าวและก็เจ้าสาวที่สมบูรณ์แบบขนาดนี้ แน่นอนค่ะว่าย่อมมีเบื้องหลังแล้วก็ทับหลังที่เข้มแข็ง ที่ให้ทั้งชีวิตให้ทั้งการศึกษา อบรมเลี้ยงดูฟูมฟัก จนมีเจ้าบ่าวและก็เจ้าสาวที่สมบูรณ์แบบขนาดนี้ และแน่นอนค่ะว่าจะเป็นใครไปไม่ได้ นั่นก็คือคุณพ่อคุณแม่นั่นเองค่ะ โดยพิธีกรจะขออนุญาตเริ่มต้นเรียนเชิญจากคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าว ในโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านผู้อำนวยการชายชาญอิ่มรักษาและคุณแม่วนิดาอิ่มรักษาค่ะ โดยปกติแล้วคุณพ่อของเจ้าบ่าวนะคะพิธีกรจะได้มีโอกาสเห็นในบริบทของท่านเป็นเฒ่าแก่วันนี้มาเป็นเจ้าภาพเองนะคะ และลำดับต่อมาค่ะคุณพ่อคุณแม่ของฝั่งเจ้าสาวในโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณพ่อจำลองกิมชัยวงศ์และคุณแม่นวพรแก่งมงคลค่ะ เรียนเชิญคุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวด้านบนเวทีเลยนะคะ เราจะได้เห็นถึงความงดงามของบรรยากาศที่ถูกขับเคลื่อนไปด้วยความรักและก็ความปรารถนาดีที่ทุกท่านที่เดินทางมาร่วมงานในวันนี้ได้มาร่วมอวยพรให้กับเจ้าบ่าวและก็เจ้าสาวค่ะ และนี่คือครอบครัวของทั้งเจ้าบ่าวและก็เจ้าสาวค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับทั้งหกท่านด้วยค่ะ ทุกท่านคะ นอกเหนือจากนี้เรายังได้รับเกียรติจากท่านผู้มีเกียรติซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านชัยยาพรหมมาซึ่งท่านเป็นรองประธานสภาคนที่หนึ่งอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมภริยาค่ะที่จะได้ให้เกียรติในการคล้องมาลัยมงคลเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่คู่บ่าวสาวรวมไปถึงกล่าวอวยพรให้แก่บ่าวสาวโอกาสนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่าน เจ้าภาพฝ่ายหญิง ท่านเจ้าภาพฝ่ายชาย ตลอดจนท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพอย่างสูง ผมรู้สึกยินดีและก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้รับเกียรติจากครอบครัวของเจ้าบ่าวเจ้าสาว ให้ มาเป็น ประธานในพิธีคล้องมาลัยมงคล ให้กับคู่บ่าวสาว นั่นก็คือคุณหมอบีและก็คุณแม็ก ท่ามกลางท่านแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมเป็นสักขีพยานในวันนี้ ขออนุญาตที่จะ แสดงความยินดี กับครอบครัวทั้งสอง โดยเฉพาะ ครอบครัวของเจ้าสาว ก็คือคุณครอบครัวของคุณหมอบี ซึ่งกับผมเองพร้อมทั้ง ภรรยามีความ สนิทสนมและก็ มีความใกล้ชิด เพราะว่า คุณพ่อเจ้าสาวซึ่ง คนในพื้นที่คนศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู รู้จักในนามว่าเฮียจำลองเฮียจำลอง ซึ่งก็เป็นคนที่มีอัธยาศัย เป็นครอบครัวที่ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นที่รู้จักของคนในพื้นที่ วันนี้ ได้เห็นความ สำเร็จ ของ เจ้าบ่าวและเจ้าสาวและก็เป็นความปิติยินดี ของครอบครัวทั้งสองแล้ว ก็ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวทั้งสองไว้ในโอกาสนี้ ขออนุญาตที่จะเป็นตัวแทนของท่านแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมเป็นสักขีพยานในวันนี้ครับ ขออวยพรให้คุณหมอบี แล้วก็คุณแม็ก นะครับขอให้ครองรักกันด้วยความราบรื่นด้วยความยืนยาว สร้างครอบครัวที่อบอุ่น เพราะผมเชื่อว่าผู้บ่าวสาวทั้งสองนั้นเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่ มีความพร้อม ไม่ว่าจะเป็นคุณวุฒิและวัยวุฒิ ผมเชื่อมั่นว่าเขาทั้งสองนั้นจะสร้างครอบครัวอันอบอุ่น เป็นครอบครัวที่เป็นตัวอย่างของสังคมได้ และก็จะเป็นขวัญกำลังใจ ที่ในอนาคตจะมีทายาทไว้สืบสกุลเป็น โซ่คล้องใจ ของครองครอบครัวให้มีความแน่นแฟ้นมากขึ้น ขอให้ประสบความสำเร็จ ครองรักกันยืนยาว ท่านคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จในความปรารถนาทุกประการ ขออำนาจบารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมราชินีนาถ ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือได้โปรดเมตตาประทานพร ให้คู่บ่าวสาว นั่นก็คือคุณหมอบีและก็คุณแม็ก พร้อมทั้งครอบครัวทั้งสองขอมีความสุขประสบความสำเร็จในสิ่งที่อันพึงปรารถนา ในครอบครัวอันอบอุ่นที่จะเกิดขึ้นในอนาคตตลอดไปครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะและในโอกาสนี้เจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวนะคะจะได้มอบมาลัยข้อมือเพื่อแทนคำขอบคุณที่ท่านได้เดินทางมา ร่วมอวยพรให้กับเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวนะคะ ซึ่งเชื่อว่า คำอวยพรที่ท่านได้มอบให้กับเจ้าบ่าวและก็เจ้าสาวค่ะจะเปรียบเสมือนกับเครื่องช่วยเกื้อหนุนที่ทำให้การครองคู่ของชีวิตทั้งสองเต็มเปี่ยมไปด้วยความราบรื่นที่จะเกิดขึ้นนับจากนี้เป็นต้นไปค่ะและในโอกาสนี้ขอขอบพระคุณท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านชัยยาพรหมมารองประธานสภาคนที่หนึ่งอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมภริยาเป็นอย่างสูงโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยค่ะ และทุกท่านคะ นอกเหนือจากนี้ค่ะในโอกาสนี้ดิฉันจะขออนุญาตเรียนเชิญ คุณลุงระพีพงษ์จางปิติก้องยศและคุณป้าสรินรัตน์จางปิติก้องยศนั่นก็คือ ลุงใหญ่กับป้าใหญ่นั่นเองค่ะซึ่งในวันนี้ค่ะท่านได้ให้เกียรติในการมาเป็นประธานในพิธีในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านที่จะได้ให้โอวาทการครองรักครองเรือนในการใช้ชีวิตคู่พร้อมทั้งดื่มฉลองอวยพรให้แก่คู่บ่าวสาวในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญค่ะและขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ
เรียนท่าน รองประธานสภา อดีตรัฐมนตรี เกษตรและสหกรณ์นะครับ ท่านพลตำรวจตรีทรงประสงค์พิมพิลา และแขกผู้มีเกียรติ ทั้ง ที่ผมไม่อาจจะกล่าวนามได้ทั้งหมดในในระยะเวลาขณะนี้ ผมขอ กับผมนายระพีพงษ์จังและคุณสรินรัตน์จังปิติคงยศ คือ เป็นคุณ ลุงคุณป้าของของบีนะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากสองฝ่าย ทั้งสองฝ่ายให้มาเป็นประธานกล่าวคำอวยพรให้คู่บ่าวสาว